สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการความดีสากลนะครับพบกันทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC กับเรื่องดีๆของคนดีสากลที่มาร่วมกันพัฒนาตนเองนะครับให้เป็นคนเก่งให้เป็นคนดีที่โลกต้องการแล้วก็มีจิตอาสาที่จะร่วมกันฟื้นฟูศีลธรรมโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการสืบสานมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วประเทศไทยและทั่วโลกใบนี้นะครับตอนนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ณสำนักงานอีกแห่งหนึ่งที่ขับเคลื่อนงานของพระพุทธศาสนาณวัดพระธรรมกายนั่นคือกองปฏิบัติธรรมนานาชาติสำนักต่างประเทศนะครับหลายๆท่านไม่ได้มีโอกาสเดินทางมาตรงจุดตรงนี้นะครับก็จะอยู่บริเวณมหารัตนวิหารคตบริเวณคอที่ 25 นะครับก็คือจุดที่เป็นทางขึ้นลง 25 ถ้าขับรถมาทางบริเวณด้านหน้ามหาธรรมกายเจดีย์ก็เลี้ยวขวามาทางฝั่งทิศตะวันออกนะครับมาตรงนี้ก็จะได้พบปะแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็นแผนที่ทั้งโลกเลยนะครับจริงๆแล้วโลกทั้งใบก็อยู่แค่นี้เองนะครับอยู่ที่ใจของเราแล้วก็มีบุคคลที่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่นะครับที่บัดนี้ได้สร้างความสว่างไสวแม้เป็นฆราวาสแต่ทำหน้าที่ในการจุดประกายแห่งสันติภาพด้วยสันติสุขภายในที่ประเทศมองโกเลียอย่างน่างดงามและน่าอนุโมทนานั่นคือแพทย์หญิงวราธิป โอทกานนท์หรือหลายท่านรู้จักกันในนามพี่หมอติ๊บนะครับตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณอาร์ตน้องอาร์ต
วัน ครับผมวันนี้นัดกันจุดสำคัญเลยนะครับ
ค่ะ
จุดที่ Inner Peace สว่างไสวแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ
จริงๆโลกก็แค่นี้เองนะครับพี่หมอติ๊บฮะ
ใช่ค่ะ
บางท่านบอกว่าคิดระดับโลกมันดู เกินตัวหรือยิ่งใหญ่ต้องถามในฐานะผู้ที่มีหัวใจที่จะยังสันติภาพให้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้มีมุมมองเรื่องนี้อย่างไรครับ
อืม ค่ะก็อย่างที่น้องอาร์ตบอกนะคะว่าจริงๆโลกของเราก็เท่านี้นะคะเนาะถ้าเราขยายใจแล้วเนี่ยเอาโลกทั้งใบเนี่ยมาใส่ไว้ในกลางตัวของเราโลกทั้งใบก็แค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นการที่น้องอาร์ตพูดถึงเรื่องของการขยายเรื่องของความดีสากลไปทั่วโลกเนี่ยพี่มองว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาชื่นชมแล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ในอนาคตอันใกล้นี้ด้วย
จุดตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าแต่ละประเทศต่างๆก็ต้องมีจุดร่วมกัน
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าความดีสากลจะเป็นแนวทางเป็นวิธีการที่จะเชื่อมประสานทุกเชื้อชาติศาสนาเผ่าพันธุ์
ใช่ค่ะอืม
โดยสามารถที่จะปฏิบัติและเข้าถึงความสุขตรงนี้ได้นะครับ
อืม ใช่ค่ะอืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี้ครับถ้ามองแผนที่ถ้า มาหาพี่หมอติ๊บก็คงต้องเล็งแลไปที่ประเทศหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นี่ครับประเทศนี้ครับพอได้ชื่อว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งมองโกลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> มองโกเลียถ้าเกิดมองที่มองโกเลียจุดหนึ่งที่พี่หมอติ๊บและหมู่คณะได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
ร่วมกับผู้มีบุญหรือว่าผู้ที่รักสันติภาพที่นั่น
ค่ะ
นึกถึงเหตุการณ์อะไรที่เราจะประทับเอาไว้ไม่ลืมจากชีวิตเราเลยครับ
อืมค่ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงประเทศมองโกเลียเนี่ยมีโอกาสได้ไปทำงานเผยแผ่นะคะก็นับแล้วเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าหลายปีแล้วนะคะ7-8ปีแล้ว
โอ้
ค่ะนับตั้งแต่เริ่มมีคนมองโกเลียมาปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกายเราจนกระทั่งทีมงานของวัดพระธรรมกายโดยพระอาจารย์นะคะโดยเฉพาะยิ่งขอ acknowledge ท่านก็คือพระอาจารย์บุรินทร์นะคะท่านได้เมตตาเนี่ยไปนำสาธุชนที่มองโกเลียปฏิบัติธรรมนะคะถ้าพูดถึงความประทับใจที่มองโกเลียเนี่ยก็คงมีหลายอย่างด้วยกันนะคะหนึ่งในนั้นเลยก็คือในเรื่องของการปฏิบัติธรรมที่นู่นนะคะเนื่องจากว่า
ครับ
มองโกเลียเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคนจะนึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของจีนหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะคะเป็นประเทศอิสระที่อยู่ระหว่างรัสเซียกับจีน
อ๋อนี่จุดตรงนี้นะครับ
นะคะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นภูมิอากาศก็จะหนาวมากเป็นทะเลทรายเพราะฉะนั้นเวลาหน้าหนาวนี่ก็จะหนาวมากอาจจะถึง-30ถึง-40องศา
ครับ
นะคะแล้วก็ภูมิประเทศที่โล่งกว้างเป็นทะเลทรายเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกที่เวลาเรานั่งสมาธิเนี่ยเราสามารถแผ่ขยายใจได้ง่ายปล่อยใจให้นิ่งดิ่งได้ง่ายเพราะว่าขอบฟ้าเนี่ยที่มันเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด
คือคำว่าแทบจะเหมือนไม่มีฟ้าครอบ
อืม ใช่ค่ะคือ
คือพูดง่ายๆว่าเหมือนโปร่งโล่งเบาสบายนี่เกิดขึ้นในบรรยากาศนั้นนะครับ
ใช่ค่ะยิ่งได้อยู่ในกระโจมแล้วก็จุดไฟนะคะอบอุ่นแล้วบรรยากาศข้างนอกเย็นๆสบายเนี่ยก็ทำให้รู้สึกมีอารมณ์สบายแล้วก็นั่งปฏิบัติธรรมได้ดีนะคะอืม
คือนี่คือเป็นความสุขสำหรับผู้รักการประพฤติธรรม
ปฏิบัติธรรมค่ะที่อืม
พอไปอยู่ตรงนั้นก็รู้สึกได้โอกาสที่ดีที่ทำให้เรามีอารมณ์ดีอารมณ์เดียวและอารมณ์สบาย
ค่ะ ใช่ค่ะอืม
แต่มีอีกอารมณ์หนึ่งที่ต้องน่าอนุโมทนากับพี่หมอติ๊บและหมู่คณะนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
คืออารมณ์ในการทำหน้าที่
อืม
กัลยาณมิตร
ค่ะ
นึกถึงประวัติศาสตร์ชีวิตอะไรบ้างที่วันนี้จารึกไว้ที่มองโกเลียครับ
อืมค่ะตรงนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะพระเดชพระคุณหลวงพ่อคุณครูแม่ใหญ่นะคะที่ท่านเมตตานะคะให้พี่แล้วก็ทีมงานเนี่ยไปทำหน้าที่ในการเผยแผ่ที่นู่นนะคะเนื่องจากว่าประเทศมองโกเลียเนี่ยช่วงหนึ่งเนี่ยเป็นการปกครองแบบอย่างที่เราทราบนะคะเป็นการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ในช่วงหนึ่งซึ่งก็ทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยก็ต้องเว้นวรรคไปชั่วครู่ชั่วคราวนะคะหลังจากที่เปลี่ยนการปกครองเป็นประชาธิปไตยแล้วเนี่ยก็มีการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้เราก็มีส่วน พี่แล้วก็ทีมงานทางวัดพระธรรมกายรวมทั้งพระอาจารย์หลายๆท่านนะคะที่ท่านได้เมตตาไปเนี่ยนะคะไปจัดปฏิบัติธรรม รวมทั้งในเรื่องของการฟื้นฟูประเพณีพุทธศาสนาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของวิสาขบูชานะคะ
อ๋อ
อย่างที่หลาย
ครับ
ๆ ท่านอาจจะเคยได้ชมแล้วนะคะในทุก ๆ ปี ซึ่งเราจัดมาปีนี้ปีที่ 6 แล้วนะคะ
สาธุครับอ๋อผมนึกถึงภาพได้ครับที่เป็นการจุดประทีป
สาธุนะคะ ใช่ค่ะ
ภาคพื้นดินให้สว่างไสวแล้วก็มีการลอยประทีปขึ้นสู่
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะเพื่อจุดเป็นประทีปเป็นพุทธบูชานะคะเพื่อให้คนมองโกเลียเนี่ยได้รับทราบนะคะว่าวันความสำคัญของวันวิสาขบูชาเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร
ท้องฟ้า
แล้วก็รู้จักการทำบุญที่ถูกต้องนะคะคือทั้งบูชาด้วยอย่างที่ประทีปโคมไฟ แล้วก็บูชาด้วยการปฏิบัติบูชาในการปฏิบัติธรรมด้วย
ครับผม
นะคะก็เป็นหนึ่งในเรื่องของความที่ประทับใจแล้วก็ ต่อยอดไปในเรื่องของเยาวชนอีกค่ะก็คือชมรมพุทธนะคะแล้วก็มีการจัดตั้งองค์กรของนักศึกษาที่ร่วมกันทำความดี จนกระทั่งไปถึงในเรื่องของโครงการเด็กดีวีสตาร์ค่ะที่มองโกเลีย แล้วก็ในปีปัจจุบันนี้เนี่ยก็โครงการอบรมก็ขยายไปถึงในกลุ่มของครูแล้ว
ครับผมโอ้ต้องอนุโมทนาบุญทุกบุญกับพี่หมอติ๊บและหมู่คณะนะครับสาธุครับ
ค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอบอกว่าเป็นจริงๆแล้วอยากจะเรียนว่าด้วยตัวของพี่เองเนี่ยคนเดียวเนี่ยนะคะไม่สามารถทำอะไรให้สำเร็จขึ้นได้นะคะไม่มี
น่าปลื้มจังเลยครับ
one man show one lady show แต่เป็นทีมเวิร์กนะคะที่ทั้งพระอาจารย์เมตตาแล้วก็น้องๆทีมงานเนี่ยได้ช่วยกันรวมทั้งคนมองโกเลียด้วย
ครับ ครับผม
ค่ะ
รวมถึงทีมเวิร์คคือทุกท่านที่อยู่ทั้งทั่วไทยและทั่วโลกด้วยนะครับเรามาเป็นทีมเดียวกันนะครับพี่หมอติ๊บที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้สังเกตได้ว่ารอยยิ้มใบหน้าโอ้โหนี่เปล่งประกายด้วยความปลื้มใจท่านใดอยากจะปลื้มอย่างนี้บ้างเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันแต่เราไปนั่งคุยกันดีไหมครับโดยเฉพาะเรื่องของความดีสากล
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม อืม ดีค่ะ อาค่ะ
ว่าจะเป็นจุดเชื่อมประสานกับประชาคมโลกได้อย่างไรรวมถึงตอนนี้ทราบว่าจะมีโครงการที่เกี่ยวเนื่องกับการพัฒนาความดีสากลสู่การเป็นนักเผยแผ่ด้วย
นะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
นะครับตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตสนทนาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปที่หน้าห้องกันครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
ลุกจากที่นอนยังไม่ยอมเก็บ เดี๋ยวคงได้กลับมานอนอีก ทีนี้ล่ะ ได้ไปทำงานสายกันพอดี ความดีสากลเพื่อการตัดใจ สร้างวินัยให้ตนเอง
คุณผู้ชมครับมาที่กองปฏิบัติธรรมนานาชาติสำนักต่างประเทศวัดพระธรรมกายตรงนี้แล้วนึกถึงโอวาทของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยนะครับท่านเคยกล่าวไว้สม่ำเสมอครับว่าสันติภาพภายนอกจะเกิดขึ้นได้นั้นต้องเริ่มต้นจากสันติสุขภายในและต้องเป็นสันติสุขภายในที่ถูกจุดประกายเริ่มต้นจากตัวเรานะครับเช่นเดียวแขกรับเชิญวันนี้ของเรานะครับแพทย์หญิงวราธิป โอทกานนท์เจ้าหญิงมองโกลนะครับท่านสร้างความสว่างไสวที่ตัวท่านก่อนด้วยการปฏิบัติธรรมและท่านก็รวมกับหมู่คณะไปทำหน้าที่เผยแผ่ต่างประเทศนะครับพูดแล้วก็ปลื้มใจนะครับกับภารกิจที่ได้รับมอบหมายเคยคิดไหมครับว่าเราจะมีโอกาสได้ทำหน้าที่อย่างนี้ครับ
ค่ะ ไม่เคยเลยค่ะเพราะว่าจากเดิมที่คิดว่าเรามาวัดปฏิบัติธรรมใช่ไหมคะก็มีโอเคมีความสุขกับการที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็การได้ร่วมบุญทุกๆบุญของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ครับ
นะคะถึงแม้ว่าตอนที่เป็นนักศึกษาเนี่ยเราอาจจะรู้สึกสนุกสนานตื่นเต้นกับการทำหน้าที่แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลกตามประสาในสมัยเด็กๆแต่พอเมื่อใช้ชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าโอกาสที่ทำแบบนั้นเนี่ยมันมองไม่เห็นเลยค่ะตอนแรกนะคะ
ครับจุดตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าเราจะได้ศึกษามโนปณิธานปฏิปทาของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีพระผู้ปราบมารที่เรารักเคารพว่าท่านปรารถนาให้พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก
อืม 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 ค่ะ ใช
ในขณะเดียวกันคุณยายอาจารย์หรือพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็จะพูดอยู่สม่ำเสมอว่าเรามีหน้าที่ในการที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกมันเป็นคำพูดที่ไม่ใช่มีไว้สำหรับความสวยหรูหรือว่าความรู้สึกปลื้มใจแต่ว่าสำคัญคือเราได้เข้าไปอยู่ในบรรยากาศหรือภารกิจนี้ตรงนี้รู้สึกอย่างไรครับ
อืม ค่ะ ใช่ อืม อืม ใช่ค่ะ ตรงนี้นะคะต้องขอบอกเลยว่าอย่างที่บอกนะคะว่ามโนปณิธานของครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยนะคะที่ท่านส่งทอดถ่ายทอดมาถึงทุกๆวันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจค่ะของทั้งคุณแม่พี่แล้วก็ตัวพี่เอง
ครับ
นะคะที่เมื่อเราประสบช่องในการที่มี connection นะคะกับชาวต่างชาตินะคะก็จริงๆต้องถือว่าหัวใจอันยิ่งใหญ่ของคุณแม่ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะที่เราจะอยากทำหน้าที่ในการที่จะเผยแผ่วิชาธรรมกายขยายความสุขขยายสันติสุขอันนี้เนี่ยให้กับคนทั่วโลกนะคะพอเมื่อมีจังหวะมีโอกาสนะคะเราก็ได้รับการสนับสนุนเห็นด้วยเนี่ยนั้นเราก็ รู้สึกเบิกบานแล้วก็รู้สึกกระตือรือร้นอยากที่จะออกไปทำหน้าที่
ครับเปรียบเสมือนกับพอเรามี
นะคะ
เรียกว่าบุญได้ช่องใช่ไหมครับคือ connection
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่จะเชื่อมไปปุ๊บก็มีเวทีทันทีที่เราจะได้แสดงออกถึงการทำหน้าที่ที่จะสนองปฏิปทาของมหาปูชนียาจารย์นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนจะไปคุยถึงเรื่องของแรงบันดาลใจอื่นๆนะครับกับความสุขที่เราได้ทำหน้าที่เผยแผ่แม้อยู่ในเพศฆราวาสเนี่ยนะครับ
อืม อืม อืม
ได้ทราบว่าพี่หมอติ๊บได้เข้าร่วมสัมมนาในหลักสูตรความดีสากลครอบครัวนักสร้างบารมี
ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็ตอนแรกนะคะที่มีคนมาเชิญให้มาเข้ามาร่วมโครงการนี้ตอนแรกเรียนตรงๆนะคะว่าตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าจะมาแล้วจะดีหรือเปล่านะคะแต่ก็คิดว่าถ้าโครงการนี้เนี่ยนะคะพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตะท่านเมตตาที่จะลงเทศสอนเองทุกครั้งเนี่ยนะคะแสดงว่าต้องไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆเลยค่ะว่าเพราะว่าเกินควรเกินคาดนะคะแล้วก็
ครับ
ปิติใจมากแล้วก็ดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาเข้าโครงการนี้นะคะเพราะว่า ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นความดีสากล
ความดีสากล
universal goodness นะคะซึ่งการทำความดีก็อย่างที่เราทราบกันว่าทั้งการคิดการพูดการกระทำด้วยวาจาด้วยใช่ไหมคะ นั่นก็หมายความว่าเมื่อมันเป็นสากลเนี่ยทุกชาติทุกภาษาต่างวัฒนธรรมนะคะตรงนี้เนี่ยความเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคเพราะทุกคนต่างยอมรับว่าอันนี้คือความดี
ครับ
นะคะแล้วก็หลังจากที่ได้มาเรียนรู้เนี่ยตั้งแต่เรื่องของโลกเรื่องของความจริงของชีวิตนะคะคือไม่ใช่ว่าแค่เข้าใจแต่ว่าดูตัวเองออกแล้วก็ดูโลกออกนะคะแล้วก็ยังได้มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องของหลักความดีสากลนะคะซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยเมื่อมองย้อนกลับไปว่า ต้นเหตุของปัญหาต่างๆเนี่ยนะคะหรือว่าชีวิตเราที่ไม่สามารถที่จะก้าวไปได้มากกว่านี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของพื้นฐานที่ดูเหมือนกับเป็นเรื่องพื้นฐานแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านตกผลึกใช่ไหมคะกว่า37ปีหรือกว่า40ปีของการที่ท่านเทศสอนมาเนี่ยแล้วท่านตกผลึกแล้วมาสอนให้เราจากความเรื่องดูเหมือนจะเป็นเรื่องพื้นฐานง่ายๆแต่เป็นสิ่งที่มันเชื่อมโยง กับชีวิตนะคะแล้วก็เกิดประโยชน์อย่างมหาศาล
ครับ
ค่ะ
เราได้มีโอกาสไปเติมเต็มเรื่องความดีสากลพี่หมอทิพย์โทษนะครับได้เข้ามาสร้างบารมีนี่ประมาณกี่ปีแล้วครับ
ค่ะ ก็ปีนี้ปีที่28แล้วค่ะเกือบย่างปีที่ 29ค่ะ
28 ปีตั้งแต่เป็นนักศึกษา
เป็นนักศึกษาค่ะ
28 ปีกับการปฏิบัติธรรมก็ศึกษาธรรมะมาก็มากทีเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่พอไปเข้าร่วมโครงการความดีสากลไปค้นพบอะไรใหม่ๆที่เป็นเรื่องใกล้ตัวแต่บางครั้งเราอาจจะยังไม่ได้นำมาปฏิบัติหรือว่ายังไม่ได้ค้นพบครับ
อืม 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 ค่ะก็คืออย่างในเรื่องของ5ประการนะคะนับตั้งแต่เรื่องของความสะอาดนะคะความเป็นระเบียบนะคะความสุภาพนะคะความตรงต่อเวลาแล้วก็สุดท้ายก็คือการทำใจให้บริสุทธิ์เนี่ยนะคะพี่พบว่าการที่เรานั่งปฏิบัติธรรมอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะคะดีแต่หลายๆอย่างเนี่ยซึ่งมันเป็นหลังจากที่ฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วถึงเข้าใจว่าการที่ละเลยไม่ปฏิบัติตามไม่ว่าจะเรื่องของความสะอาดความเป็นระเบียบอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมันเป็น Root cause หรือว่าต้นเหตุสาเหตุของความเสื่อมของปัญหาหลายๆอย่างในชีวิตซึ่งเราไม่เคยคิดและเราก็คิดไม่ออกแกะไม่ออกว่า มันจะมี solution หรือทางแก้ปัญหาอะไรที่มันจะมีแบบนี้นะคะพอได้มาเรียนรู้ถึงเข้าใจเหตุการณ์หลายๆอย่างย้อนคิดทบทวนชีวิตตัวเองทั้งในเรื่องส่วนตัวครอบครัวและเรื่อง หน้าที่การงานก็พบว่าความดีสากล5ประการนี้แหละค่ะถ้าเราปฏิบัตินะคะทั้งรักษาทั้งทำนะคะอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็มันจะพัฒนาทั้งตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้
ครับผม
ค่ะ
จากมุมของนักสร้างบารมีที่ปรารถนาพัฒนาตนเองให้เป็นนักสร้างบารมีที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
สู่มุมของนักเผยแผ่บ้างนะครับต้องว่าอย่างนี้เพราะว่ามีหัวใจยอดกัลยาณมิตรที่จะเผยแผ่ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยแต่ว่าปรารถนาที่จะเผยแผ่ต่างประเทศด้วย
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
มองว่าหลักสูตรความดีสากลความรู้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเมตตาตกผลึกแล้วก็มาชี้แนะพร่ำสอนคณะพระอาจารย์คณะวิทยากรที่ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จก็จัดกระบวนการเรียนรู้ให้เราได้เข้าถึงความเข้าใจและก็ปฏิบัติได้ตรงนี้นะครับสามารถนำไปเกื้อกูลหรือนำไปใช้สร้างสันติภาพโลกได้อย่างไรบ้างครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม โอ้แน่นอนเลยค่ะพี่เชื่อมั่นเพราะว่า <coughs> การอบรมเนี่ยนะคะไม่ใช่แค่เฉพาะทฤษฎีนะคะมีภาคปฏิบัติถ้าเหมือนพี่ไปอบรมทางโลกเนี่ยก็คือมี hands on ก็คือเหมือนการลงปฏิบัติผ่าตัดอะไรต่างๆแต่นี่คือมีการทำจริงๆนะคะแล้วก็การเรียนรู้หัวข้อธรรมะต่างๆอย่างที่ว่านะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความดีสากลก็จะเรียนรู้เรื่องของการใช้ชีวิตนะคะตามปฏิบัติตามมรรคมีองค์8นะคะเรื่องฆราวาสธรรมในเรื่องของสังหาวัตถุ4และอื่นๆต่างๆการใช้เวลารวมทั้งเรื่องของ5ห้องชีวิต
ครับ
ที่จะพัฒนานิสัยให้ดีด้วยนะคะซึ่งพี่มองว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของสากล นะคะสากลซึ่งจะสามารถไม่ว่าอย่างที่เรียนไปแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นชนชาติใดภาษาใดหลากหลายความเชื่อนะคะก็สามารถที่จะเอาไปใช้ในกับชีวิตตัวเองนะคะพัฒนาอย่างที่บอกคนที่มีความรักในการที่พัฒนาชีวิตตัวเองนะคะก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
ครอบครัวก็ดีขึ้นสังคมก็ดีขึ้น
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นมองเลยว่าตรงจุดเรื่องของความดีสากลเนี่ยค่ะเป็นหลักสูตรที่สำคัญอย่างยิ่งในการที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็สร้างเครือข่ายคนดีแล้วก็ในการเผยแผ่ไปทั่วโลกนะคะ
ครับถ้าเรามาดูปัญหาสังคมในปัจจุบันนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เริ่มต้นจากความคิดเห็นที่แตกต่างกัน
ใช่อืม
ความแตกต่างมากๆก็บางที ถาโถมจนกระทั่งไปเป็นความแตกแยกนะครับแล้วก็เป็นความไม่เห็นถูกตามมา
ค่ะอืม ค่ะอืม
พี่หมอติ๊บมองว่าความดีสากลตรงนี้น่าจะเป็นจุดเชื่อมประสานทุกชาติทุกภาษาทุกศาสนาสามารถที่จะมา
อืม
ศึกษาและปฏิบัติได้แล้วครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเทศน์นะคะว่าเรื่องของโลกและความจริงของชีวิตมันเป็นแฟกต์นะคะเพราะถ้าทุกคนตระหนักว่าจริงๆแล้วเนี่ยโลกนี้ก็คือคุกใบใหญ่
ครับ
ใช่ไหมคะที่ทุกคนก็ต่างอยู่ในคุกอันนี้เหมือนกันนะคะตกอยู่ภายใต้เรื่องของกิเลสซึ่งเหมือนกับเป็นเหมือนกับไมโครชิปที่มันฝังอยู่ในตัวเองพี่มองว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากตัวคนแต่มันเกิดจากกิเลสที่มันบังคับให้ใจคนเนี่ยนะคะเกิดการคิดการพูดการกระทำต่อกันที่ไม่ดีต่อกันจริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ยไม่ได้มี ไม่ได้มีพื้นฐานที่จะเป็นศัตรูกันหรืออะไรต่างๆนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนตระหนักในความจริงข้อนี้นะคะ รวมทั้งมีไม่ใช่แค่ว่ามีรู้ว่าปัญหาคืออะไร แต่ยังสอนวิธีการด้วยว่าโอเค ถ้าคุณอยากจะกำจัดกิเลสนะคะ ทำอย่างไรบ้าง มีคำตอบให้หมดเลยค่ะในการอบรมคราวนี้
ครับเป็นการเติมเต็มความสว่างไสวแห่งปัญญาให้กับตัวเรา
ค่ะ ใช
แล้วก็พ่ร้อมที่จะได้เผยแผ่หรือว่าทำหน้าที่กัลยาณมิตรสร้างบุญสร้างความสว่างไสวต่อไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับดังนั้นท่านที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมหลักสูตรความดีสากลสำหรับครอบครัวนักสร้างบารมีต้องรีบประสานหรือว่าจองสิทธิ์ในการเข้าร่วมแล้วนะครับเพราะว่าทราบข่าวว่าที่ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จนั้นเป็นสถานที่ดำเนินโครงการและตอนนี้ก็มีผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการมากมายแล้วก็จำกัดจำนวนด้วยนะครับว่ารุ่นหนึ่งขอรับ100เท่านั้นและที่เป็นพิเศษสุดๆนะครับเป็นความเมตตาของพระเดชพระคุณพระราชภาวนาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวท่านลงเทศสอนด้วยตัวท่านเองแล้วก็มีคณะวิทยากรและพี่เลี้ยงที่ใจดีมากๆเลยนะครับแล้วพอไปเข้ารับการอบรมเข้าร่วมสัมมนาปุ๊บกลับมาใช้ได้ทันทีเลยไหมครับพี่หมอติ๊บครับ
ได้เลยค่ะ เริ่มต้นจากตัวเองก่อนเลยค่ะ กลับไปบ้านนี่ก็เริ่มทำความสะอาดนะคะ จัดระเบียบในบ้านนะคะแล้วก็ปรับนิสัยอะไรต่างๆนะคะ
ครับ
มันสามารถเอาไปใช้ได้ทันทีเลยนะคะ แล้วก็อีกนิดนึงนะคะ ในส่วนของการเข้าร่วมเนี่ยนะคะ อย่ามองว่าเรา เอ๊ะ ทำไม เพราะว่าเป็นหมอหรือเปล่า เป็นหมอติ๊บหรือเปล่า มีอะไรต่างๆเนี่ย ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง เป็นผู้นำบุญคนหนึ่งนะคะ อาจจะเคยผ่านคอร์สปฏิบัติธรรม 7 วันอะไรมากันบ้างเนี่ยนะคะ มีความเข้าใจเรื่องสมาธิพื้นฐานอะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถเข้ามาอบรมร่วมได้เลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำหน้าที่เนี่ยนะคะ ขอเพียงแค่มีหัวใจนะคะ เรื่องของความสามารถเรื่องของภาษาเรื่องอื่นๆเนี่ยเราฝึกฝนกันได้
ครับ
นะคะ มีหัวใจอย่างเดียว มีทีมงานที่พร้อมที่จะช่วยสนับสนุนนะคะ
ครับ
ก็อยากให้มาเชิญชวนที่มาอบรมกันนะคะค่ะ
ครับ นึกถึงคำสอนคุณยายอาจารย์นะครับพอฟังพี่หมอติ๊บแล้วว่าใจของเรานี่เป็นเหมือนท่าสำเร็จนะครับ
ใช่
ทุกอย่างสำเร็จได้เริ่มต้นที่ใจของเรานะครับถ้าใจสำเร็จก็เป็นหลักเป็นประธานไปแล้ว
ใจ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกอย่างสำเร็จได้แน่นอนดังเช่นเรื่องราวที่เป็นประวัติศาสตร์ชีวิตที่น่าอนุโมทนาของพี่หมอติ๊บและคณะนะครับที่ประเทศมองโกเลียที่ได้มีโอกาสเมื่อสักครู่เราได้คุยกันได้ไปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาที่นั่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ภารกิจทางโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงาน
ค่ะ
ก็ต้องกระทำก็ต้องมีอยู่
ค่ะ
ทำไมถึงเห็นความสำคัญว่าเราต้องสร้างบารมีและสร้างบารมีไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยด้วยสร้างบารมีเป็นนักเผยแผ่ไปถึงต่างประเทศตรงนี้จุดเริ่มต้นคืออะไรครับ
ค่ะ ก็อยู่ที่คำถามนะคะ ที่ตัวเองก็มีคำถามกับตัวเองมาตลอดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเกิดมาทำไม นะคะ ก็ได้มาคำตอบว่าอันนึงเลยก็คือว่าเราเกิดมาเนี่ย แน่นอนก็คือเรื่องของการสร้างบารมี แล้วก็เป็นเรื่องของการกำจัดกิเลส มุ่งมั่นในการพัฒนา แล้วก็กำจัดกิเลสให้หมดไปกับ จากตัวเรานะคะ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ย แล้วก็หลังจากที่ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ย เมื่อพบกับความสุขภายในแม้เพียงเริ่มต้นนะคะ มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกเมตตาค่ะ เกิดความรู้สึกว่าเราอยากจะทำให้คนในโลกนี้ ค้นพบรู้จักนะคะที่มาต้นแหล่งกำเนิดของความสุขภายในนะคะของเขาเองได้ด้วย
ก็คือมีความปรารถนาดี
นะคะ ใช่ค่ะ
ต่อบุคคลรอบข้าง
ใช่ค่ะแล้วเราก็มาตระหนักว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตเราก็สั้นไม่ได้ยืดยาวอะไรเลยนะคะเพราะในชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยเราจะใช้คุณค่ากับชีวิตกับเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยได้อย่างไรบ้างนะคะกับการที่เป็นประโยชน์ทั้งกับตัวเองและกับคนอื่นแล้วก็มองว่าการที่เราจะช่วยเหลือโดยการให้สงเคราะห์เนี่ยมันก็ช่วยได้แต่ในชาตินี้แต่ถ้าเราการทำให้เขาได้ค้นพบความสุขที่แท้จริงข้างในนะคะมีธรรมะเนี่ยมันจะสามารถช่วยเขาทั้งในชาตินี้และก็ชาติหน้าพบต่อๆไป
ครับ ครับ
ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะออกไปในการทำหน้าที่แล้วก็เมื่อเรามีใจแบบนี้แล้วเนี่ยสิ่งอื่นมันจะตามมาค่ะคุณอาร์ตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดเวลานะคะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ครอบครัวอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะจัดสรรได้อย่างดีก็อยากจะเป็นกำลังใจให้หลายๆท่านซึ่งมีโอกาสดีกว่าหมอด้วยซ้ำ
ครับ ครับ
มีเวลามากกว่ามีปัจจัยนะคะแล้วก็มีศักยภาพที่มากกว่าแถมมีเรื่องของ connection ด้วยนะคะท่านก็ลองทบทวนตัวเองว่าท่านมีสิ่งต่างเหล่านี้แล้วเนี่ยท่านพร้อมหรือยังที่จะมาฝึกฝนอบรมตัวเองเริ่มต้นจากตัวเองก่อนนะคะแล้วก็ออกไปที่จะไปทำหน้าที่นะคะ
ครับล่าสุดที่คณะเจ้าอาวาสศูนย์สาขาวัดพระธรรมกายทั่วทั้งประเทศไทยและก็ทั่วโลกนะครับได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยผู้เป็นครูบาอาจารย์ที่เรารักและเคารพท่านปรารถนาที่อยากจะให้มีการสถาปนาสันติภาพให้เกิดขึ้นทั่วโลกเริ่มต้นจากการสร้างสถานที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดในพระพุทธศาสนานะครับหรือเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมทางสายกลางเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม
การศึกษาเรื่องความดีสากล ให้ขยายไปครบทั้ง
อืม
208 ประเทศ
โอ
ภายในจังหวะเวลาอายุท่าน
้
72 ปี ถ้านับเนื่องแล้วตอนนี้ก็เหลือประมาณปีเศษๆเท่านั้นเองนะครับ
อืม
พอทราบข่าวอย่างนี้แล้วเนี่ยนี่คือความตั้งใจความปรารถนา
อืม
ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพี่หมอติ๊บตั้งใจส่วนตัวอย่างไรบ้างครับ
ก็ส่วนตัวนะคะก็คิดว่าคงต้องรีบสำเร็จทั้งในทางโลกนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ควบคู่กันไปในการที่จะออกไปทำหน้าที่แต่แน่นอนนะคะอย่างที่บอกไม่มี one man show one lady show นะคะ
ครับ
พวกเราต้องทำหน้าที่เราต้องไปด้วยกันเป็นทีมนะคะก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะว่าเวลาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เหลือไม่มากแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมาช่วยกันค่ะทุกๆคนทุกท่านทุกท่านนะคะมีหัวใจหมอเชื่อว่าทุกท่านมีหัวใจมีใจที่อยากจะทำหน้าที่อยู่แล้วแล้วก็ทีมงานทุกอย่างนะคะพร้อมทุกอย่างในทั้งหลักสูตรทั้งในเรื่องของอยากจะบอกว่า คือได้ไปคราวนี้นะคะนอกเหนือจากได้ฝึกทั้งฟังทฤษฎีธรรมะแล้วเนี่ย
ครับ
ได้ฝึกปฏิบัติแล้วยังได้ฝึกดูแลตัวเองดูแลสังขารออกกำลังกายอะไรต่างๆด้วยนะคะก็เป็นการที่เป็นโน้ตฮาวความรู้ที่เรา สมควรอย่างยิ่งนะคะที่จะได้มาเหมือนกับ training for the trainer ก็คือฝึกฝนอบรมตัวเอง แล้วก็ฝึกตัวเองเพื่อให้เป็นคนที่จะออกไปฝึกฝนอบรมขยายความรู้ความดีสากลให้ไปทั่วโลกต้องรีบๆแล้วค่ะ
ครับ
เพราะว่าเวลามันน้อยมากแล้ว
ท่านใดที่ปรารถนาจะทำหน้าที่อย่างพี่หมอติ๊บหรือว่าหลายๆท่านที่ไปทำหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นที่มองโกเลียที่ฟิลิปปินส์หรือว่าที่ หลากหลายเลยนะครับที่ใช้หลักความดีสากลในการไปร่วมกันจุดประกายจากประทีปสันติภาพภายในใจออกมาเป็นประทีปภายนอกเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ชีวิตนะครับสามารถเข้าร่วมโครงการได้โครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมหลักสูตรความดีสากลเพื่องานเผยแผ่ต่างประเทศนะครับโดยมีคุณสมบัติคือนับถือพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็ได้เคยผ่านโครงการปฏิบัติธรรมระยะยาวนะครับสัก7วันอย่างเช่นที่สวนพนาวัฒน์เป็นต้นนะครับจะได้มีพื้นฐานในเรื่องของทานศีลภาวนาเวลามาต่อยอดกันก็จะได้เริ่มต้นไปในจุดใกล้เคียงกันนะครับจากนั้นก็สามารถที่จะรักษาศีล8ได้นะครับสามารถที่จะอยู่เข้าร่วมการอบรมได้ตลอดทั้งโครงการและที่สำคัญนะครับรุ่นนี้เป็นพิเศษสำหรับท่านที่มีโอกาสพิเศษคือมีทักษะนะครับสามารถที่จะพูดสื่อสารภาษาอังกฤษได้นะครับโดยหลักสูตรก็จะมีวิทยากรท่านบรรยายเป็นภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็จะมี
อ๋อ
แนวทางที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเป็นอาสาสมัครให้กับงานเผยแผ่ต่างประเทศมีตรงไหนปุ๊บเราพร้อมทันทีที่จะไปที่นั่นโครงการอย่างนี้คิดว่าเป็นประโยชน์อย่างไรกับนักสร้างบารมีบ้างครับ
โหเป็นประโยชน์มากเลยค่ะ คือมองหาแบบนี้มานานแล้วนะคะ คือว่าในแต่ละคนคืออย่างของพี่เองเนี่ยไปเนี่ยคือเรามีแต่ใจอะค่ะ มีใจหัวใจนะคะ แต่ว่าเราเรียกว่าเทคโนโลยีโน้ตฮาวอะไรต่างๆในการที่ทำอย่างเป็นระบบเนี่ยเรายังไม่มี
คือหัวใจบวกหลักการนี่ก็จะทำให้มั่นใจขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็จะทำให้ย่นย่อระยะเวลานะคะ แล้วก็อย่างโครงการนี้ค่ะ อย่างที่เรียนว่าหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชภาวนาจารย์เนี่ยท่านรวบรวมตกผลึกจากที่ท่านเทศสอนมานับเกือบ 40 ปีเนี่ยนะคะ รวบรวมมาให้เราแล้ว แล้วก็เป็นสิ่งที่มันนำไปใช้ได้ทันทีนะคะ แล้วก็เป็นสากลนะคะ เพราะฉะนั้นโครงการแบบนี้เนี่ยต้องรีบเลยค่ะต้องรีบจริงๆ
ครับ ครับผมก็เปิดแค่ไม่กี่รุ่นเองนะครับตามที่ผมทราบรายละเอียดเบื้องต้นตอนนี้และทราบข่าวดีมานะครับว่าตอนนี้งานที่อาจจะได้ประเดิมเริ่มต้นหรือเป็นวันแห่งสันติภาพอีกวันหนึ่งคืองานจุดประทีปสันติภาพที่ฟิลิปปินส์
อ๋อ
พี่หมอติ๊บได้เห็นภาพ
ใช่ค่ะตอนนั้นอยู่ที่มองโกเลียนะคะ แต่ว่าก็ติดตามข่าวเดี๋ยวนี้มีเราสื่อสารถึงกันทางไลน์อยู่แล้วนะคะ
ครับ
ก็ได้มีโอกาสคุยกับคุณหนูเพชรหนูด้วยนะคะ ก็ทราบว่าโอ้จริงๆแล้วเนี่ยผู้นำบุญเราเนี่ยเวลาที่เราร่วมแรงร่วมใจกันทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะคะคำว่าปัญหาอุปสรรคเนี่ยก็เหมือนเป็นสิ่งที่เล็กน้อยไปเลยนะคะ แล้วก็เห็นว่าเมื่อเราทำสามารถจุดประทีปให้เห็นถึงเรื่องของสันติภาพโลกเนี่ยนะคะ ยิ่งทราบมาว่าประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ได้เป็นประเทศที่เป็นพระพุทธศาสนาประจำชาตินะคะ ต้องถือว่าต่างชาติต่างศาสนาด้วยนะคะ แต่ในเรื่องของความดีสากล ในเรื่องของความ สันติภาพภายในเนี่ยจากข้างในเนี่ยนะคะมันเป็นสิ่งที่สากลจริงๆนะคะก็ชื่นชมเป็นอย่างมากนะคะ
ก็โอกาสมาแล้วนะครับ จะให้เป็นโอกาสที่เติมเต็มชีวิตนักสร้างบารมี และเตรียมการเพื่อเผยแผ่งานพระศาสนา สืบสานมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ หรือจะปล่อยให้เป็นอากาศก็อยู่ที่ท่านแล้วนะครับ ออกแบบชีวิตของท่านเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมหลักสูตรความดีสากลสำหรับงานเผยแผ่ต่างประเทศ ตอนนี้มีกำหนดแค่ 3 รุ่นเท่านั้นนะครับสำหรับผู้ที่เคยผ่านการปฏิบัติธรรม 7 วันมาแล้ว แล้วก็มีทักษะการสื่อสารพร้อมทางด้านภาษาอังกฤษ มีรุ่นที่ 1 นะครับ คือ 4-7 กุมภาพันธ์ 2557 รุ่นที่ 2 คือ 4-7 มีนาคม 2557 และรุ่นที่ 3 นะครับ คือ 11-14 มีนาคม 2557 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ถ้าเป็นวันอาทิตย์สภาธรรมกายสากลเสา N26 นะครับ ถ้าโทรศัพท์โทรได้ทันทีเลยนะครับ 0816570837 นะครับ 0816570837 เบอร์สว่างนะครับ โทรมาแล้วก็มีแต่เรื่องความดีสากล และเตรียมพร้อมจะโกอินเตอร์ไปทั่วโลกนะครับ โอกาสมาถึงแล้วนะครับ สถานที่อบรมก็ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จนะครับ วันนี้ทางรายการต้องขอบคุณนะครับ พี่หมอทิพย์ที่ให้เกียรติสนทนาในรายการเติมเต็มความสว่างไสวแห่งปัญญา เติมเต็มพลังใจกับการเผยแผ่ต่างประเทศ แม้อยู่ในเพศฆราวาสเราก็ทำได้นะครับขอบคุณและอนุโมทนาบุญครับ
ใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับก็ทิ้งท้ายกันไว้ว่าความดีสากลทุกคนทำได้เราทำได้คุณก็ทำได้นะครับ
ความดีสากลทุกคนทำได้เราทำได้คุณก็ทำได้
ผมพร้อมด้วยแพทย์หญิงวราธิป โอทกานนท์และทีมงานทุกคนลาไปก่อน ครั้งหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ